อ่า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ อ่า มื้อนี้ก็ มาฉีดปุ๋ยหมักนะครับ ฉีดปุ๋ยหมักให้ ยางพารานะครับ อ่า จัดแบบเปียกๆเลยครับไม่ต้องห่วงเลยนี่ จัดแบบเปียกๆเลย นี่ครับ เหมือนฝนตกลิ้นเลย ฉีดให้แบบชุ่มๆ โอ้ กสิตาร้ายแน่นะครับ <laughs> มื้อนี้มาคนเดียว มื้อนี้ก็มาคนเดียว อันนี้เขาก็ผสมแบบ เข้มๆแน่นะครับ ฉีดลงดินเพื่อเป็น แร่ธาตุธาตุอาหารนะครับ นี่ ถังหนึ่งก็ได้ประมาณ สองไร่นะครับ สองไร่ถึงสามไร่ เฮ้ย ไม่ถึงอ่ะ ประมาณสองไร่นะครับ เพราะว่าหูนี่ก็ ทำการเจาะนะครับ เจาะ รูประมาณสิบมิลนะครับ ให้น้ำปุ๋ยออกมาแห้งๆ เขาไม่ได้หวงปุ๋ยนะครับ นี่ฉีดแบบ เปียกเลยนะครับนี่ ฉีดแบบเปียกเลย อันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักคู่เสเอมนะครับ แต่ว่า ผมเพิ่งได้เอามาฉีดหมักไว้โอ้สามเดือน หรือมั้ง <laughs> ช่วงนั้นก็บ่มีเวลานะครับเฮ็ดอันนั้นอันนี้เนี่ยก็ยาก บ่ทันพอเวลาว่าง <laughs> มื้อนี้ก็เลยได้เอามาฉีดนะครับ สิได้ใส่ถัง เอาถังไป ฉีดยาข้าวโพดแน่ฉีดยาอย่างแน่นะครับ ก็เลยต้องใส่ถัง เพิ่มก็ต้องเอามาฉีดนะครับ ให้มันหมดๆไป บางทีก็สิได้มีโอกาสหมักใหม่นะครับ นี่ฉีดแบบ เปียกๆเลยอ่ะบ่แม่นแบบ ผิวๆได้นี่ ฉีดแบบเปียกโชก ว้าเบิ่งน้ำติล่ะ <laughs> น้ำนองนะครับ ฉีดแบบนี้ละผมคิดว่าน่าสิได้กินอยู่ ฉีดลงดินไปเลย ปุ๋ยยังก็ฉีดได้เด้อครับ ผมว่านี่ ว่าแต่ขอให้เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเขาเฮ็ดเอง ปุ๋ย ขี้ปลาขี้หยังก็ได้นะครับ คันเฮามันก็เอามาฉีดโลด จั่งใดก็ได้กินครับ ฉีดย่อยสลายใบไม้ย่อยสลายกิ่งไม้กิ่งยางนะครับ นี่ การทำงานคนเดียวครับ มันก็ งอกแงกงอกแงกเนี่ย บ่มีคนลากสายนะครับ นี่ ไปทีละสองร่อง เอาแบบเปียกๆได้เท่าใดก็สร้างมันครับมื้อนี้เอามาสี่ถัง เบิดแค่ใดก็พอแค่นั้น นี่ มื้อนี้ก็ใส่แบบ เดินตามครับเดินตามลากสายนะครับเกินลากสายเนาะ นี่ ฉีดแบบเปียกเลยละ โดนตรงไหนเปียกตรงนั้น อันนี้ก็ ถ่ายให้เจ้าของสวนเบิ้งนะครับ เนี่ย ฉีดก็ไม่ได้ฉีดเจ้าของเจ้าของนะครับมาฉีดให้พร้อมนี่ เจ้าของสวนเบิ้งเราคือสิยิ้มอยู่ดอก <laughs> ฉีดให้พร้อมครับมื้อนี้ก็ เก็บยางขายแล้ว นะครับอันนี้ก็กรีดเมื่อคืนนี่นี่ อันนี้ เป็นต้นแบบ ยางแจกนะครับยางแจกนี่ต้นนี้ยางแจก ยางแจก ต้นนี้ยางซื้อครับคุณภาพมันก็ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับ <laughs> แต่ก็บ่แม่นยางแจกนะครับอันนี้เพิ่นซื้อมาซ่อมมันคนละพันนะครับ มันก็เลย เห็นเลยเห็นชัดเลยว่า สายพันธุ์ยางนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับนี่ สายพันธุ์เพิ่นครับ พันธุ์ยางยางพันธุ์ดีนะครับนี่ อันนี้ยางเพิ่งเปิดกรีดนะครับได้ประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วน้อยๆนี่แหละนั่นหมดแล้วถังหนึ่ง <laughs> หมดแล้วครับถังหนึ่ง ประมาณหกถึงเจ็ดนาทีไปประมาณสิบนาทีไป กลมๆเลยสิบนาทีถังหนึ่งสองร้อยลิตรนะครับ หมด ก็นานนี้ผมก็สีดไปแล้วล่ะอันนี้ก็เพิ่งได้หานาทีเนาะ นี่หมดแล้ว เปียกอีหลีถังสองร้อยลิตรหนึ่งนี่สีดแค่สิบนาที นี่นี่นี่หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปขยับรถกันครับ น่าจะได้ขยับรถไปข้างหน้าพร้อมแล้วก็ เปลี่ยนสายเปลี่ยนถัง สองแปลงนี่ก็ประมาณ น่าสิ สิบเจ็ดสิบแปดไร่ได้ครับ ถึงบ่อันนี้ประมาณ เจ็ดไร่ไปนี่ของเจ้าของครับ ของเจ้าของประมาณเจ็ดไร่ แปลงนี้ก็ ประมาณ สิบไร่น่าสิสิบไร่ล่ะแต่ว่า ข้างบนนุ่นยังไม่ทันได้กรีดนะครับข้างบนพูนยังต้นน้อยอยู่ อันนี้ก็เพิ่งเปิดครับ